กินบาดนี้ หั่นน่ะ หั่นน่ะ อีแหล่เอ้ย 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 ตีบูบู อีช็อกโกแลตแล้วบ่อยากให้บายเด้นี่ มึงเด้อ ให้บายอยู่ซะเนาะ ให้บายอยู่ซะเนาะ หา ให้บายเหิงบ่ กิน กินยอดหมากกระถิน โอ้ พากันทยอยขึ้นมาแล้วทางนั้นก็ได้
อิ่ม มันมีหม่อง
ย่างง่อยง่อยง่อยขึ้นมาเลย
เพิ่นหวง เพิ่นบ่ให้กินนำ
ท้องเบ่งลึง
แม่นี่ก็ใหญ่อยู่เด้ หมูเถิกยังบ่ใหญ่
มา มา ฮะ แม่นหยังบาดนี้
บ่ให้หมูกินนำ หักลงมา
มันหมดแล้ว หักบ่ได้
มันหยังมาดมกูหยัง วัวเด็กกูดอก เพิ่นฮ้อง เออ เออ ขึ้นมาผู้เดียวเพิ่น นี่แหละ
อีด่างเขายังบ่ขึ้นมา
บ่ขึ้นมาอีด่าง
ปิดท้ายหมู่เลียห่างหั่นเลยด่าง
มาไล่ผมหมู่แล้ว
เออ บักหำเดียว ฮะ นะ หำเดียว
มึงเห็นว่ากูนี่ ตามึงแนมก็ขอรับหัวมึง
ถุงพลาสติกก็เลยไปถิ่มอยู่หั่นแล้วพากันนั้น ถุงพลาสติกนะฮะ ห่าน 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 ข่วงแล้วหำเดียวนี่ หมูแม่สองตัวนั้นนั่น อีด่างกับอีหมูแม่ตัวหนึ่งเขาบ่มาเลย เอาเย็กพุบเย็กพุบไปอันนั้นก็ได้
หญ้าตัวหญ้าสุดเลย เนี่ยมันคือเต็มอยู่เด้นี่
จับมาเฮ็ดไปซังบัดนี้ ฮะ อุ้ย เอาขึ้นไปเต็มอยู่เทิงเฮือนอีกแล้ว อีแม่ตัวหนึ่งเลยซะ
ครับ หมูกินมาแล้ว
แม่แดงนะบ่เห็นเลยบ่
แม่แดงก็เหี่ยแล้ว หมูกินแล้วมันหูหลาย ยามหมูมันอยากกินมันกินเด้ เพราะว่ามันเป็นโปรตีนของมัน
ไก่น้อยตัวนั้นน่ะ บ่แม่นอยู่นำอีด่างแล้วเด้ มันโตหนึ่งหรือสองโต
สอง มันเหลืออยู่สองตัวเดียว โอ้ ไก่แม่ดีแล้วเนาะ แม่บ่แม่นลูก
ดี ผู้ไก่แม่ตะลุ่มพุ้น แม่นหยังด่าง โอ้ อีตัวหนึ่งอยู่โอ้ อีตัวหนึ่งอยู่พี้ มาเด้อ ย่างอ้อยอ้อยอ้อย อิ่มแล้วย่างมาบ่เป็นแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเป็นโยดๆ เยดๆ ไปเลย ตัวนั้นก็ผู้ ยอดยอดขึ้นมา ซึ่งแล้วผู้
ซึ่งนะ สี ตัวกระถินน้อย ไอ้ลกกิน
หักให้มันต่ำเลย สูงแล้วเอายาก เบิ่งเอาผาลงมา คันแม่นเอาผามาพัน พันนี่ ผาใช่ผาหวดน้อยนะ ดาบหักหั้นนะ หมูแม่ตอนนั้นเขาบ่ขึ้นมาเลย เมือปะก่อนบัดนี้ เมือปะก็ค่ำนะ ย่ามตามหลังเจ้าของเมือแล้วบัดนี้ ลงมานำเจ้าของหั้นแหละ เออ ไปหาสี่หลักอันนี้แล้ว หลักกุกขี้เหล็กเขาเลย แม่นหยังสิเมือนำล่ะบ่ ผู้คุณย่างตามหลัง